รายงานผลการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ สื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านบางไหน อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา เรื่องการนำเสนอความเป็นมาของท้องถิ่น สอนเมื่อวันที่ สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาตรฐานการเรียนรู้ มทส สี่จุดหนึ่ง ป หกทับสอง นำเสนอข้อมูลจากหลักฐาน ที่หลากหลายในการทำความเข้าใจเรื่องราวสำคัญในอดีต ตัวชี้วัด มทส สี่จุดหนึ่ง ป หกทับสอง นำเสนอข้อมูลจากหลักฐานที่หลากหลายในการทำความเข้าใจเรื่องราวสำคัญในอดีต สาระสำคัญ การสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นโดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ จะทำให้ทราบความเป็นมาเกี่ยวกับท้องถิ่น และเกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนยิ่งขึ้น จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง สามารถอธิบายความเป็นมาของท้องถิ่นของตนได้ สอง นำเสนอข้อมูลจากการค้นคว้าทางประวัติศาสตร์อย่างง่าย สาม เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นมาของท้องถิ่น สื่อและอุปกรณ์ที่ใช้ ใช้รูปแบบการทำงานในโซเชียลมีเดียมี Facebook CapCut TikTok YouTube PowerPoint ไลน์ ประกอบไปถึง ดี แอล ที วี รูปแบบการสอนเป็นรูปแบบออนไลน์ on hand และ on demand กระบวนการจัดการเรียนรู้ จากการสอนที่ผ่านมา ครูประจำวิชาจึงได้กำหนดให้มีการทัศนศึกษาแหล่งท่องเที่ยว ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของอำเภอสิงหนคร และได้ให้นักเรียนได้ซึมซับความภูมิใจในท้องถิ่น และเก็บเอาประสบการณ์รวมทั้งความรู้ที่ได้จากการท่องเที่ยว แล้วนำมาถ่ายทอดผ่านแอปพลิเคชัน TikTok และได้ทำการตัดต่อพร้อมทั้งวิดีโอจากแอปพลิเคชัน CapCut รวมทั้งส่งผลงานผ่านสื่อโซเชียลมีเดียในสื่อออนไลน์ ภาระชิ้นงาน นักเรียนจัดทำการนำเสนอข้อมูลตัดต่อผ่านแอปส่งครู การวัดผลและประเมินผล ประเมินการนำเสนอผลงาน สังเกตพฤติกรรมการทำงานรายบุคคล สังเกตพฤติกรรมการทำงานกลุ่ม สังเกตความมีวินัยใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการทำงาน การจัดทำและส่งผลงานของนักเรียน เมื่อครูพาไปทัศนศึกษาแล้วเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้ นักเรียนก็จะกลับมาสรุป สถานที่ที่ได้ทัศนศึกษามา จากแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และนำเอาองค์ความรู้ที่ได้มาสังเคราะห์วิเคราะห์ จากนั้นตัดต่อและนำเสนอสถานที่ที่นักเรียนชอบและภูมิใจ
เด็กหญิงปิยวัลย์และตีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนบ้านบางไหนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนาริชาหวันดีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่อยู่โรงเรียนบ้านบางไหนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลิต้าวันดีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนบ้านบางไหนค่ะ
วันนี้พวกหนูจะมาบรรยายเรื่อง ทัศนศึกษา
ป้อมหมายเลขเก้าสร้างโดยทหารชาววิรันดา เชื่อว่าหลายๆ คนคงได้คุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้ ในพื้นที่สิงหนคร ป้อมหมายเลขเก้าลักษณะฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างเก้าจุดห้าเมตร ยาวสิบสามจุดยี่สิบหกจุดห้าเมตร มีใบบังทั้งสี่ด้าน ระหว่างใบบังจะมีช่องมองแสงจากช่องมองจาก จะมองเห็นภายนอกได้ มีเสากั้น ยานุภาพขอบคุณค่ะ
เด็กหญิงปิยวัลย์และตีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนบ้านบางไหนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนาริชาหวันดีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่อยู่โรงเรียนบ้านบางไหนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง
ลิต้าวันดีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนบ้านบางไหนค่ะ
วันนี้พวกหนูจะมาบรรยายเรื่อง ทัศนศึกษาทางประวัติศาสตร์สิงหนครค่ะ หมายเลขหนึ่งคือป้อมหมายเลขเก้า คือป้อมโบราณเมืองสิงหาป้อมหมายเลขเก้าโดยป้อมเมืองสงขลาทั้งหมดมีสิบสามป้อม เมืองสงขลาซึ่งสร้างด้วยอิฐและเสาปูนที่มีความทนทานแข็งแรงมากๆค่ะ สองวัดบ่อซับซึ่งเกี่ยวพันกับเรื่องราวในประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในวั
ที่น่าสนใจในสงขลาและได้มีการรับสร้างขึ้นเมื่อพศ สองพันสามร้อยหกสิบ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น จากรูปแบบ ศิลปกรรมสันนิษฐานได้ว่าน่าจะ น่าจะเป็นวัดที่สำคัญแห่งหนึ่งในสงขลาฝั่งแหลมสน สาม บ่อเก่ง เป็นหนึ่งในป้อมที่เหลืออยู่ เป็นซากสิ่งก่อสร้างที่มีใบเสมาที่มีซองปิด สี่ บ่อ บ่อน้ำและซุ้มประตูท่าน้ำประตูท่าน้ำมีหลังคาเป็นแบบเก๋งจีน เรียกกันโดยทั่วไปว่าบ่อเก๋ง สร้างขึ้นเมื่อพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ สี่ วัดสุวรรณคีรี เป็นวัดสุวรรณคีรีหรือวัดหัวเขา หรือที่เรียกกันว่าวัดออกค่ะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของวัดบ่อทรัพย์ ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างสร้างขึ้นประมาณ พศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งได้รับการบูรณะโดยท่านพญาสุวรรณสิริสมบัติบุญหุย และอันสุดท้ายคือ ป้อมแปด เป็นป้อมที่บรรยากาศดี และเป็นป้อมที่ได้สุ่มยิงทางน้ำในสมัยสิงขอนค่ะ โอกาสนี้พวกเราขอขอบคุณที่รับชม
ป้อมหมายเลขเก้า สร้างโดยทหารชาววิรันดา เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงได้คุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้ ในพื้นที่สิงหนคร ป้อมหมายเลขเก้า ลักษณะผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง เก้าจุดหกศูนย์ เมตร ยาว สิบจุดยี่สิบ เมตร สูง ห้า เมตร มีใบบังทั้งสี่ด้าน ระหว่างใบบังจะมีช่องมองซึ่งจะต้องมองเฉียงจึงจะมองเห็นภายนอกได้ มีส่วนค้ำยันฐานผนัง ป้อมหมายเลขเก้า สร้างโดยทหารชาววิรันดา เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงได้คุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้ ในพื้นที่สิงหนคร ป้อมหมายเลขเก้า ลักษณะผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง เก้าจุดหกศูนย์ เมตร ยาว สิบจุดยี่สิบ เมตร สูง ห้า เมตร มีใบบังทั้งสี่ด้าน ระหว่างใบบังจะมีช่องมองซึ่งจะต้องมองเฉียงจึงจะมองเห็นภายนอกได้ มีส่วนค้ำยันฐานผนัง